วัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัดเซิร์ฟคิด พี วี พี เป็นแนวเป็นเซิร์ฟแนวคิด พี วี พี ของฝรั่งครับ ก็จะเข้ามาเล่นให้ดูครับ ตอนนี้คนเล่นเก้าคนมั้งที่ดูมา นี่ระบบ plugin เขาเท่มาก เดินเข้าไปครับใส่ชุดให้เลย แล้วก็กระเด้งออกมา อย่างกับไอรอนแมนภาคสี่เลยสัตว์ <laughs> ได้ยินเสียงผมยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมไม่อยากเสียงดัง อะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้แม่ไอ้แม่ โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ มาเล่นกันให้ดูเลยดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลากัน ก็ไล่ตีกันนะครับ ไอ้เหี้ยติดอีกแล้วเย็ดแม่คิวรัวๆเลย คิว คิวรัวๆเลย คิวรัวๆเลยสัตว์โหดโหดนี่โหดนี่เราอะโหดนี่เราอะโหดนักโหดหนานักโหดหนาไอ้เหี้ยโคตรเก่งอะมันเก่งจริงครับ เก่งจริงครับ ถ้าอยากเล่นนะครับ ไอ ดี เซิร์ฟนี้ผมไม่บอกแล้วกันนะครับ เพราะจำไม่ได้ไง ลืมไงปัญหานี่แม่เจอหนึ่งตัวสัตว์เจอหนึ่งตัว เจอหนึ่งตัว เอาไอ้เหี้ย กูรู้สัตว์ตีได้เชื่อกู ตีได้เชื่อกูดิ ตีได้ ตีได้ ตีได้กูบอกแล้ว ตีได้ ผมมาเทพคิด พี วี พี เลยนะ กูมั่ว กูมั่ว กูมั่วไอสัตว์ลอยหลังกูแล้วนี่ แม่โอ้เอาอีกแกไอ้เหี้ยควยผมแม่งเจ็บเยอะโปรแม่งเล่นแน่นอนเย่เย่เย่ลุยต่อเลย ผมก็ไม่มีอะไรทำหรอกครับ ก็อัดคลิปไปอย่างนั้นแหละ ไม่มี ไม่อยากให้ channel มันว่างเกินไปไง ก็เลยอัดไปอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยเหมือนไม่มีโปรไอ้สัตว์ ไม่ใช่โปรนี่หว่า เนี่ยไอ้เหี้ยดาบไฟด้วยนะ พวก พวก พวกชุดเพชรอะนะเซิร์ฟนี้เซิร์ฟของคนอังกฤษนะครับ ถ้าอยากรู้ไอดีเซิร์ฟก็ไปเอากับพี่อีแซคสตาร์รู้จักกันอยู่มั้งนะครับ ไปเลื่อนหาดูครับแล้วก็เจอเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่แม่เนี่ยแม่พวกกากนะโหวาร์ปเลยเหรอ fucking no ไอ้เหี้ยแกมาตั้งแต่ตอนไหนวะ กูกากมากเลยเซิร์ฟนี้ คนเก่งแม่งเยอะกว่ากูนี่หว่า ในตานี้ตาสุดท้ายนะ ตาสุดท้ายละตาสุดท้าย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 เสียงหมูสัตว์เลย หมูเหี้ยหมูเหี้ยโอ้โหสัตว์กูตายกูตายกูตายกูไม่ตายเฉยเลย นี่คิว พอใกล้ๆจะจบไปมันคิวได้เยอะจังเลย จังเลยจังเลยจังเลย อ้าวคิวได้อีกแล้วเหี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสัตว์ตกไป ตกไป นี่ รอบท้ายแม่งนานชิบหาย จิบหายอันจิบหายอันจิบหาย ไอ้สัตว์ กูตายกว่าอย่างเงี้ย ตายกว่า เอื้อจบครับ จบ จบนะจบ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 